การแถลงตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ครั้งล่าสุดถือว่าทำให้รัฐบาลเสียอารมณ์ไม่น้อยหลังจากประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่เศรษฐกิจขยายตัวน้อยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงขั้นที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเตรียมเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทันทีที่เสร็จภารกิจราชการต่างประเทศกลับไปกรุงเทพจะประชุมรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโดยเร็วครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับจะเรียกได้ว่าเป็นคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจอย่างไม่เป็นทางการก็ได้นะครับนายกรัฐมนตรีระบุสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สสช.แถลงออกมานั้นระบุว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ไตรมาสแรกปี หกเจ็ด ขยายตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจากการขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่ ปี หกหก เมื่อปรับผลของฤดูกาลออกแล้วขยายตัว หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสี่ ปี หกหก ส่วนทั้งปี หกเจ็ด คาดขยายตัว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มีค่ากลางที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวดีขึ้นอย่างช้าๆ จากการขยายตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกหก แต่ลดลงจากการประมาณการครั้งก่อนที่คาดว่าจะขยายตัว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่สสช.ลดการประมาณเศรษฐกิจในปีนี้จากเดิม สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากความเสี่ยงของปัจจัยภายนอกเป็นสำคัญ ทั้งกีดกันการค้า ขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ความผันผวนของเศรษฐกิจการเงินโลก โดยสงครามการค้าพุ่งเป้าไปที่จีน หากถูกกีดกันจีนอาจจะนำสินค้ามาทุ่มตลาดในไทย ทั้งนี้จากตัวเลขของสสช.มาเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน จะเห็นได้ชัดว่าไตรมาสแรกของปีนี้ ประเทศไทยมีอันดับรั้งท้าย โดยเวียดนามขยายตัว ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร จากตัวเลขที่ออกมาไม่ต่างอะไรกับการชี้ให้เห็นว่านโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ผ่านมากำลังมีปัญหาอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลยังไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจดังใจหมายเท่าใดนัก คือความเอาใจใส่ในนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะนโยบายเรือธงสามเรื่องเท่านั้น ได้แก่ หนึ่ง Digital Wallet สอง Soft Power และ สาม โครงการ Land Bridge ซึ่งเป็นโครงการในอนาคตที่รัฐบาลพยายามขายฝันให้กับคนในประเทศ โดยไม่รู้จะได้ทำหรือทำได้จริงหรือไม่ อย่างโครงการเงินดิจิทัลก็ยังไม่มีความชัดเจนถึงที่มาของเงินที่จะนำไปใช้ในโครงการ ส่วนโครงการ Land Bridge ยังไม่เห็นถึงความคืบหน้าของนักลงทุนต่างประเทศที่จะนำเม็ดเงินมาลงทุนในประเทศไทย ส่วนนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ ก็ยังคงวนอยู่กับการใช้งบประมาณเพื่อการจัดอีเวนต์มากกว่าการที่จะทุ่มเงินให้กับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลจะมีแผนหลักแผนเดียวเท่านั้น ส่วนแผนสำรองยังไม่ปรากฏให้เห็นออกมา ประกอบกับกำลังซื้อของประชาชนที่ถดถอยลงไปทุกที จากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่กำลังเป็นดินพอกหางหมูของคนไทยเกือบทั้งประเทศ จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทยตามหลังเพื่อนบ้านพอสมควร รูปธรรมเดียวที่เห็นรัฐบาลทำอย่างจริงจัง คือการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคการท่องเที่ยว ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นการทำงานรูทีนเหมือนที่ผ่านมา เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีพอสมควร เหลือเพียงแต่การอนุรักษ์และต่อยอดทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดความเหมาะสมเท่านั้น จึงไม่แปลกที่การท่องเที่ยวของไทยจะขยายตัวได้สูงถึง ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจากตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ออกมา แสดงให้เห็นว่าเครื่องมือที่รัฐบาลเลือกใช้ยังไม่ถูกทางเท่าใดนัก ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าเซลแมนยังปิดการขายไม่ได้